ไม่มีใครตามหาเราเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ
เขารู้ว่าเรามา
โอ้วันนี้
ไปทางโรงงานกระดาษ
อานุชเก่งมากค่ะแม่เก่งนะคะหญิงเหล็กของเรานะคะ เก่งมากเลย เก่งแบบไหนนะคะ วันนี้นะคะ นี่ค่ะ มาอยู่บนบ้านนะคะ นี่ค่ะ มานั่งอยู่บนบ้านแล้วนะคะ วันนี้คุณหมอพาออกเดินนะคะ ตั้งแต่ที่บ้านนะคะ แล้วก็ว่าจะมาบ้านคุณป้านะคะ มาได้นะคะนี่เก่งมากแล้วค่ะ ตามหาแม่แล้ว
หา
แม่จ๋า ได้ยินเสียงจ๋าจ๋าสงสัยลูกสาวตามหาคุณแม่แล้วนะคะ คุณหมอบอกว่าอานุชสามารถขึ้นบันไดได้แล้วนะคะ แล้วก็ พอดีเลยนะคะ เป็นบันได3ขั้นนะคะ ขึ้นง่าย
สา
ต่อไปนี่สามารถขึ้นได้หลายขั้นใช่ไหมคะคุณหมอ
ได้ค่ะหลายขั้นได้
อ๋อค่ะ
ให้เขาเรียนรู้ค่ะ
สา มาเร็วนี่มาชมบ้านลุงเลนก่อน
มาแล้วค่ะ มาแล้วนู่นนู่นเสียงสาสามาแล้ว
เรียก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 แม่จ๋า
ตามหาคุณแม่ คุณแม่หาย
นู่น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 แม่อยู่บน
แม่หาย
แม่อยู่บนแม่อยู่บน
นี่แม่อยู่
แม่อยู่บน
สานี่อยู่นี่ลูก
นี่
เอ้ยแม่อยู่บนแม่อยู่บน
แม่อยู่นี่ แม่อยู่นี่ลูกแม่อยู่นี่
มาชมบ้านลุงก่อนนี่เป็นยังไงสวยไหม
นี่ค่ะนุสามาตามหาคุณแม่นะคะ
ไปตรงนี้เออเออ
จะขึ้นไปหาคุณแม่แล้ว
เฮ้ยกดพ่อ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
ดูสาวน้อย
เฮ้ยไม่เอา
สาวน้อย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ห่วงแรงเข้าห้องน้ำก่อนปวดขี้
เอาเข้าห้องน้ำเอาเข้าห้องน้ำด้วย
เออ เอ
เอาตายแล้ว โอ้ยเข้าได้ไหมนั่น
อ
เอาดูพ่อออกจากห้องน้ำ เฮ้ยอะไรนี่ ไม่ให้เข้าพ่อไม่ให้เข้า เพราะว่าหนูเข้าไปไม่ได้
ตื้อมากเลยสุพรรษาเนี่ยตื้อ
โอ้มีทิศมึงกระโพดเด้อ โอ้ดูได้ข้าวโพดนะคะไปกิน
ได้กระโพดไปไหนนี่ กระโพดป้าเหรอ ขอบคุณหรือยัง
เอากล้วยด้วยเอากล้วยด้วยแม่ป้อนกล้วยหนูหน่อย
แม่หิวแล้วนั่น ระวังดึงมือเด้อ ปล่อยเลย
เอา
ปล่อย ปล่อย
เองด้วยสุพรรษา
ปล่อยกล้วยนะมันจะดึงมือ
อ่ะสาไอ้นี่ลูก
เอากล้วยเอากล้วยลูกเอากล้วย ระวังมือนะคะคุณแม่
เอ๊ะเดี๋ยวพรุ่งนี้
อ้าว
สอนตรงไปแล้วลุง สอนตรงเลย
เออเออ เออ
นี่ติดแล้วจิ นี่ติด
ปล่อยมือได้นะเอามือปล่อยได้เลย
ดูค่ะคุณอานะคะค่อยๆนะคะ
มือปล่อยได้เลยค่ะไม่เป็นไร เกรงขาขวาเอา อ่า ใช่ปล่อยได้เลย ขาซ้ายลงค่ะ ถ้าเอาขวาลงก่อนซ้ายจะลงยากเอาซ้ายลงก่อนค่ะ เอาซ้ายลงซ้ายลงเกรงขาขวาไว้ค่ะซ้ายลงปุ๊บใส่น้ำหนักไปใช่ ใช่ ค่อยๆลงนะคะ ถึงนะซ้ายลงปึ๊บ
ดูค่ะเก่งมากค่ะเก่งมาก
ซ้ายลงใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปบ้านตา ไปบ้านตาเหมา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป
อ๋อ
บ้านคุณปู่นะคะวันนี้มาบ้านคุณป้า
บันไดสูงด้วย
ไม่ต้องขึ้นไปนั่นไปดูหญ้าเขาตัดไว้
เอาไปทำนี้กันแล้วค่ะได้ไหม
ไปได้ไหมอาทางนี้
เอาไปเอง ใส่น้ำหนักขึ้น โอเค
ก็จะเดินกลับบ้านนะคะ <laughs>
ต่อไปเป็นไปทางนี้นะคะ
วันนี้เดินมาเล่นบ้านแม่เดือน พรุ่งนี้จะเดินไปเล่นบ้านคุณตาเหมา
เริ่มเดินไปไกลได้แล้วนะคะแล้วก็ขึ้นบันได3ขั้นได้แล้ว
ขึ้นบันไดบ้านตาเลนได้แล้ว ดูแต่อยู่แต่บ้าน
ดูค่ะ
คุณตายังขึ้นไม่ได้
<laughs>
ลงไป
คือถ้าไม่มี
ถ้าลงเขาจะคิดว่า
สิ่งกีดขวางอยู่ข้างหน้าคุณหมอก็จะปล่อยให้เดินเอง
ขึ้นง่าย
ทางมันขรุขระเนาะ
เป็นครั้งคราวนะคะ
ทางช้างเดินเนาะ ถ้าลาดยางเดินเดินเลย อันนี้มันทาง
แต่ถ้าเวลาเดินนี่มีสิ่งกีดขวางคือคุณหมอถ้าเป็นตำๆคุณหมอจะไม่ให้เอาออกนะคะให้คุณอา
ปล่อยเล่ย
ข้ามเดินข้ามหัดเดินข้าม คือไม่ต้องเอาออก
เดินทางช้างเดินนะนี่ทางรถเดินด้วย
ทางช้างเดิน
ทาง
ทางไม่เรียบนะคะทางนี้แต่ก็สามารถเดินได้นี่เก่งมากๆเลยค่ะ
ทางช้างเดิน
ที่สามแง่ง ยังไอ้สีแดง ที่สามแง่งสูง
นั่นน่ะ
ใช่ยังไม่ออกดอกเลยค่ะ
อุ้ยแต่ก่อนเยอะเต็มนี่เลยนี่เจ้าของไม่สบายตก อันนั้นก็เต็ม
แต่ยังวนอยู่นะคะ
แต่ก่อนสวยมาก
เขาเพาะขายได้แต่ก่อนเนาะ
อ๋อ
คุณหมออยากได้เลือกเอาอะ
ไป
นั่งไม่หน่อย
เยอะแยะเลยนั่นไม่มีใครดูแล
ได้หน่อยนี่จะข้าว
เข้าแล้วเหมือนกัน
หลุมใหญ่นะ
นี่
อยากดูเที่ยวส้มอะไรตกดะดอกที่ตรงนี้
เดินข้ามน้ำเดินข้ามหิน เวลาข้ามคุณหมอก็จะช่วยนะคะประคอง คุณหมอกลับแล้วนะคะ คุณหมอก็บอกว่า ให้ฝึกเดินนะคะ แล้วก็เดินสลับกันกับราวนะคะ เพราะว่าเดินที่ราวบ่อยก็จะทำให้
เคยตัว
ติดราวนะคะ ติดราว
แล้วก็ติด
ค่ะก็ต้องเดินแบบ
เวลานั่งเวลาเดินก็อยากจับไปลาว
โล่งๆด้วย แล้วก็มี ผู้ดูแลด้วยนะคะ ที่ใส่เขียวๆ ที่ข้อเท้านี่คือคุณหมอบอกว่า ให้ถ่วงนะคะถ่วง ขาไว้นะคะ ไม่ให้ก้าวเร็ว จะได้ฝึกยกขานะคะ คือจะได้ไม่เดินลากพื้น นี่หนูสาก็ไปตามคุณอาถึงบ้านเลยนะคะ คุณอาก็เก่งมากๆแล้วนะคะ เก่ง ก็ เดินออกกำลังกายก็ ต่อมาก็ ทานข้าวนะคะ ถึงเวลาทานข้าวแล้ว วันนี้ได้อะไรเอ่ย
แกงจืดจ้า
แกงจืด ทานเยอะๆนะคะ จะได้แข็งแรง อีกไม่นานก็เดินได้ปกติแล้วนะคะ
กินเยอะๆเลย ข้าว
เด็กๆก็กินเหมือนกันนะคะ วันนี้เป็น สมุนไพร ต้นเขาเรียกต้นอะไรนะคะลุงกลางหง
ต้นทอน
ต้นถอน ต้นกลางหงนะคะ แต่ยักษ์น้อยเอาไปถูหลัง
ลมนี่ก็
น้ำ
เดี๋ยวกินเดี๋ยวก่อน พันด้าเดี๋ยวก่อน
แพนด้าก็จะกินด้วย ค่ะ วันนี้แม่นุชเก่งมากๆค่ะ เดินไปถึงบ้านคุณป้าเลยนะคะ
แพนด้าไม่ต้องขึ้นมาลงไป
สุพรรษาก็ไปตามคุณแม่ถึงบ้านเลย ก็เป็นกำลังใจให้อานุชนะคะ หายเร็วๆ เป็น ปกตินะคะ อีกไม่นานก็จะเดินได้เป็นปกติแล้วนะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้อานุชด้วยนะคะ ทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ในช่องพลายทองคำพลายทองเงินด้วยนะคะ 1ไลค์ 1กำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
กดแล้วจ้า
กดแล้วจ้า